เธออยู่ที่นี่มาปีหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่ ไว้เข้าไปก่อนเถอะ รับรองเธอจะชอบ พวกนี้เป็นผลงานดั้งเดิมของเลจัน
ผู้ชายคนนี้ใคร
เคยได้ยินตำนานเรื่อง Muoi บ้างไหมล่ะ นางไปแย่งผู้ชายที่มีเมียแล้วเลยโดนทรมานจนตายไงล่ะ ภาพเหมือนนั่นน่ะ มันมีคำสาปอาถรรพ์ถึงตายอยู่
ฉันว่าบ้านหลังนี้ต้องมีอะไรแปลกๆแน่ ฉันขอร้องล่ะ ไปจากที่นี่ได้แล้ว
แกสงสารฉันเพราะต้องเสแสร้งเป็นเพื่อนฉัน แล้วแกต้องแย่งแฟนฉันด้วยเหรอ
จากผู้สร้าง Conjuring Spirit และ Muoi Legend of the Portrait
ทุกปีช่วงคืนวันเพ็ญเดือนเจ็ดเหมยจะกลับมาเอาชีวิตคนอีก วิญญาณเหมยคงออกจากภาพวาดนั้นไปสิงในร่างของหังแล้ว
ภาพยนตร์โดยหังเจง
รีบไปซะหนีเอาตัวรอดให้ได้
จีปู ริมาทานวี ดิงเอยงในการกลับมาของรู้ไว้เหมยต้องฆ่าตัวตายก็เพราะเธอ ผีสาวโคตรดุแห่งเวียดนาม
อุตส่าห์มาจนได้นะแกนางเพื่อนรักเพื่อนตายของฉัน แกมันก็แค่นางผู้หญิงหน้าด้านตอแหล
ทำไมแกต้องมาสิงร่างหังด้วย ออกไปจากร่างหังเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นแกกับฉันต้องตายไปพร้อมกัน
เหมยภาพระบายผี เร็วๆนี้